ยายคะ ยายหิวข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ยายไม่มีตังค์ วันนี้ยายเก็บขวดได้น้อย ยายหิว
งั้นเดี๋ยวหนูสั่งข้าวให้กินนะคะ
หนูนี่เป็นคนดีจริงๆนะ จำไว้นะลูก สักวันหนึ่ง หนูก็จะได้สิ่งที่ดีๆตอบแทนนะลูก
ชวินข้าวแกงมาแล้วครับ เดี๋ยวผมน้ำมาให้นะครับ
นี่เอ็กซ์ยังไม่มาอีกเหรอ
เดี๋ยวฉันลองโทรดูแล้วกัน
อืม โทรตามดิ
ฮัลโหลเอ็กซ์ อยู่ไหนแล้วอะ
ฮัลโหลแนน ถึงแล้วเหรอ พอดีเอ็กติดธุระนิดหน่อยอ่ะ เดี๋ยวแนนเข้าไปกินข้าวกับพี่ฮันนี่รอเอ็กก่อนนะ แล้วนี่แนนอยู่ไหนอ่ะ ใช่ร้านชวินข้าวแกงหรือเปล่า ย้ำนะ ต้องไปร้านชวินข้าวแกงอ่ะ
อยู่หน้าร้านแล้วเนี่ย โอเคแค่นี้แหละ
โอเคครับ ครับสวัสดีครับ
มาหรือยัง
เดี๋ยวเอ็กซ์ตามมา
ตามมาแปลว่ามาช้าอีกแล้วเหรอ นี่เขาเป็นคนนัดเราเองนะ โอ้โห แล้วดูนัดเรามานั่งกินร้าน ร้านอะไร ชวินข้าวแกง หูย โคตรแบบ low class เลยอ่ะ จะดูกับข้าวแต่ละอย่างดิ กินเข้าไปได้ยังไงก็ไม่รู้ กับข้าวจะอร่อยหรือเปล่า
อร่อยนะครับร้านนี้
ดูหน้าพ่อคะ
พี่ฮันนี่
เอ่อจะเอาอะไรดีครับ สั่งได้เลยครับ
สั่งข้าวกัน
เอาข้าวนิดเดียวนะคะ แล้วก็ไข่ต้มสามใบ แล้วก็หมูเหมือเต้าหู้อะไรเนี่ยใส่ให้หมดเลย
ได้ครับ พอไหมครับ
พอ น้ำเปล่าด้วยนะคะ
ครับผม นั่งเลยครับ โต๊ะว่างนั่งเลยครับ คุณเอาอะไรครับ
ฉันเอากะเพรากับหมูก้อนค่ะ
ได้ครับ
แกโต๊ะนี่เขาเช็ดหรือยังอ่ะ
เอาหน้า
มาแล้วครับ
น่ากินจัง
จาน กะเพราหมูก้อนนั่นแหละจ้า
ขอบคุณค่ะ พี่ฮันนี่ ดูคุณยายข้างหลังนั้นสิ น่าสงสารเนาะ คงไม่ได้กินข้าวเลยแน่เลยอะ
ก็เรื่องของยายเขาดิ แกจะไปยุ่งอะไร ปล่อยยายเขาไป กินข้าวดิ
อ้าวยาย จะเอาอะไร กินข้าวเหรอ สั่งอะไรครับ สั่งได้เลย
แต่ยายไม่มีตังค์นะ
อ้าว ยายไม่มีตังค์แล้วมายืนขวางหน้าร้านฉันทำไมเนี่ย ถ้าไม่มีตังค์ก็ออกไปก่อนเดี๋ยวลูกค้าเข้าร้าน เออมายืนสกปรกอยู่ได้ โต๊ะในสักครู่ครับสักครู่ครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะยาย
เอ้า
ยายคะ ยายหิวข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ยายไม่มีตังค์ วันนี้ยายเก็บขวดได้น้อย ยายหิว
งั้นเดี๋ยวหนูสั่งข้าวให้กินนะคะ พี่คะสั่งข้าวหน่อยค่ะ
จ้าจ้าแป๊บจ้า เอาอะไรดีหนูจะเอาเพิ่มเหรอ
ยายจะกินอะไรดีจ๊ะ
ยายขอข้าวถุงนึงกับหมูชิ้นเดียวก็พอ
โห แค่นั้นมันจะไปอิ่มอะไรล่ะจ๊ะยาย พี่คะงั้นเอาเป็นกับข้าวทุกอย่างเลยนะคะ อย่างละหนึ่งค่ะ แล้วก็ข้าวเปล่าสองถุงค่ะ
ซื้อให้ยาย หนูหนูจ่ายนะ
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจ่ายเลย
ได้
ยายคะ ว่าแต่ ยายเก็บขวดขายได้วันละเท่าไหร่อะคะ จะพอกินหรอ
มันก็ได้ไม่กี่บาทหรอก แต่ก็พอกินได้ บางทียายก็กินมื้อเดียว แล้วถ้าวันไหนไม่มีขวดยายก็ไปเก็บผักเก็บอะไร เพราะยายไม่มีที่อยู่ ยายอยู่ใต้สะพาน
แล้วลูกหลานยายอะจ๊ะ
ลูกหลานไม่มี ยายอยู่คนเดียว
งั้นมื้อนี้ยายกินให้อิ่มนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูจ่ายให้เองจ้ะ
อ่ะได้แล้วจ้ะ
โอ๊ย นี่ แกจะไปซื้อให้ยายทำไมเนี่ยฮะ ยาย ดูสภาพการแต่งตัวของยายสิ เป็นขอทานเหรอ นี่ออกมาขอทานชาวบ้านเขาเหรอเนี่ยฮะ อยู่บ้านลูกหลานไม่ดูแลเหรอ ออกมาเป็นภาระของสังคมเนี่ย แต่งตัวแบบนี้เชื้อโรคนี่คือระบาดไปทั่วแล้วเนี่ย
พี่ฮันนี
สกปรก
่
อะไร
เอามานี่
เนน
นี่จ้ะยายรับไว้เถอะนะจ๊ะ หนูขอโทษแทนพี่สาวนะจ๊ะยาย ยายกินให้อร่อยนะจ๊ะ
หนูนี่เป็นคนดีจริงๆนะ จำไว้นะลูก สักวันหนึ่ง หนูก็จะได้สิ่งที่ดีๆตอบแทนนะลูก
ขอบคุณนะคะ
แนน มานี่เลย มานี่ มานี่
พี่ฮันนี่
ไปนั่งเลย นี่จะไปซื้อข้าวให้ยายแก่ๆแบบนั้นทำไมอ่ะทำบุญทำทานกับคนแบบนั้นอ่ะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะ
พี่ฉันไม่เคยหวังผลประโยชน์กับพวกนั้นเลยนะ อีกอย่างอ่ะพวกเขาลำบากอ่ะเราก็ต้องช่วยเขาสิ พี่อย่าลืมนะว่าเมื่อก่อนเราก็ลำบากเหมือนกันน่ะ เราทุกคนก็เริ่มจากศูนย์อ่ะ แล้วก็มีคนคอยช่วยเรา ถ้าเราไม่ได้พวกเขาอ่ะเราก็แย่เหมือนกัน
แต่ตอนนี้เรามีอันจะกินแล้วกับยายคนนั้นกับเราเนี่ยมันคนละชั้นกันแกอย่าไปสุงสิงกับคนแบบนั้นเด็ดขาดเลยนะ
คนละชั้นแล้วไงอะพี่ ฉันไม่เคยแบ่งชนชั้นกับใคร อีกอย่างนะยายเขาลำบากอยู่อ่ะเราก็ต้องช่วยเหลือเขาสิ ทุกวันเนี้ยถ้าเรามัวแต่แบ่งชนชั้นกันน่ะทุกคนก็แบ่งแยกกันหมดอะดิ
แต่ยายคนนั้นมันสกปรกอะแกก็เห็นดูสภาพเนื้อตัวสิแกไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยเชื้อโรคติดมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
พี่ฮันนี่ ฉันแค่เอาข้าวไปให้ยายเขาฉันไม่ได้ไปกอดไม่ได้ไปอยู่เขาสักหน่อยนี่อีกอย่างอะถ้าคุณยายคนนั้นอะเขาพอมีอะเขาคงไม่อยากทำให้เนื้อตัวของตัวเองอะมอมแมมขนาดนั้นหรอกนะพี่ คนเราอ่ะไม่ได้ดูแค่ภายนอกอะว่าเนื้อตัวเขาจะสกปรกอะจิตใจก็ต้องสะอาดด้วยปะ
แนน ฉันขอบอกแกอีกแค่ครั้งเดียวนะว่าให้แกเลิกยุ่งกับคนแบบนั้นสักที
พี่ฮันนี่ฉันก็ยืนยันว่าถ้าฉันมีโอกาสอะฉันก็จะช่วยเหลือคนเหล่านั้น พี่ฮันนี่ พี่ฮันนี่เชื่อฉันนะ ว่าการที่เราช่วยเหลือคนอะ มันทำให้โลกเราน่าอยู่มากขึ้นนะพี่ พี่คิดดูสิว่าแต่ละคนอะเขาก็เลือกเกิดไม่ได้ ถ้าเขาเลือกได้อะก็ไม่มีใครอยากเกิดมาลำบากหรอกนะ พี่ฮันนี่เราไม่รู้หรอกนะ ว่าแต่ละคนอะเขาไปเจออะไรมาบ้างแต่ถ้าเรามีโอกาสอะ เราก็ควรจะช่วยเหลือกันไม่ใช่หรอ
เอาละเอาละ ฉันยอมแกละ แกนี่มันเป็นคนดีจริงๆเลยนะ ว่าไปก็อิจฉาเอ็กเนาะที่ได้แกเป็นแฟนเนี่ย คนดีๆอย่างแก ก็ต้องได้รับสิ่งดีๆตอบแทน หลับตาสิ
หลับตา
อืมหลับตาแล้วก็ห้ามลืมตาจนกว่าฉันจะบอก เอาน่าทำตามที่ฉันบอกเถอะ หลับตา เอาละลืมตาได้
คุณยาย เอ็ก นี่มันคืออะไรอ่ะ
ยายนะเป็นยายของเอกเอง เอกนะมันเล่าให้ยายฟังอยู่ ว่าหนูแนนนะเป็นเด็กดี แต่ยายนะอยากเห็นแล้ววันนี้ยายก็รู้แล้ว ว่าหนูนะเป็นคนดีจริงๆ
ใช่แนน ทั้งหมดนี้มันเป็นแผนของเราเองอะ ยายอะเขาอยากลองใจแนน ก็เลยโทรไปปรึกษาพี่ฮันนี่
พี่อันนี่รู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ
โอ้โห ก็ต้องรู้แน่นอนอยู่แล้ว ก็ทั้งหมดนี้พี่เป็นคนต้นคิดแผนเอง <laughs> งั้นเดี๋ยวแนะนำตัวละครลับก่อนแล้วกันเนาะ จริงๆ ครอบครัวของเอ็กเนี่ยเขาก็มีพี่น้องชายหนุ่มเนี่ยสี่คน นี่พี่ชายคนโต พี่โอ คนรอง พี่วังผา ต่อมาพี่ชวิน แล้วก็คนเล็กสุดน้องเอ็กเอง พี่ก็เลยจัดหนักให้เลย
พี่นี่จริงๆเลยนะเนี่ย
เอ็ก คนดีแบบเนี้ย รออะไรแล้วลูก
แนน เราว่ามันก็ถึงเวลานะ ตลอดเวลาสี่ปีที่เราคบกันมา แนนก็ดีกับเรามาตลอดเลยอะ เราขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ ที่ผ่านมา ต่อจากนี้ไปอะ เราขอสัญญานะ ว่าเราจะดูแลแนนให้ดีที่สุดอะ อืม เราว่ามันก็ถึงเวลานะ แต่งงานกับเรานะ
แต่งเลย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  เย้
ต้องกอดกันแล้วล่ะ